สี่แยกหัวนา สมัยก่อน แล่นวินมอเตอร์ไซค์ ประจำอยู่ มุมนี้ละแต่ก่อน นี่ครับ แต่ก่อนมันจะมีกกขามอยู่นี่ต้นหนึ่ง พากันอยู่นี่ ถ้ารถบัสว่าแต่รถบัสมาก็แล่น แล่นนำรถบัสถ้าเอาผู้โดยสาร เดี๋ยวนี้เจริญเบิดแล้ว เบิ่งทางเข้าไปว่าเจริญส่ำใด สี่แยกหัวนาไปคุ้มนาถ่อน โกโก้โอ้โกโก้มันยังมีอยู่ตัวสันโกโก้นี่ เออ
โพนมันเห็น
มันมีโพนโกโพนหนึ่งแต่ก่อนว่าแต่มาแต่โรงเรียนกัน พากันมาขึ้นมาโกก่อนจังเมื่อ
รถเขาออกมา รถออกมา
แวบเดียว แต่ก่อนย่างเลยครับนี่ย่างมาเส้นนี่ละ ย่างไปโรงเรียนบ้านม่วงเฒ่า ห้องคา เข้ามาสู่เขตตำบลเจียด คุ้มนาถ่อนอยู่ข้างหน้า นี่ครับ คุ้มนาถ่อน คลุ้มนาถ่อนห้วยพ่อโหลยตัวนี้
ใส่
พ่อโหลย คุ้มนาถ่อนแต่ก่อนเป็นทางเกียน เส้นนี้ แต่ก่อนเป็นทางเกียน เป็นทางเกียนน้อยๆไปน้ำขางทงนา ได้ถนนคอนกรีตช่วงปี48 49ปี50ช่วงนั้น